สวีดัสสวัสดีนะนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเหยื่อปลอมราคาสูถูกจากจีน ลิ้นพัน แกะเลยนะนะ โอ้ย มาโดน แกะดีครับ แกะดีครับ เดี๋ยวผมค่อยรีวิวที่หลัง กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว มีหลายสีสันเลยนะ สวย อันนี้มันสวยกว่าในอันที่เห็นในกล้องอีกไม่รู้เป็นไร กล้องผมไม่สวย เพราะผมถ่ายในโทรศัพท์นะรุ่นซัมซุงอันนี้ นี่ เฮ้ย อันนี้เขาแถมมาให้ คืออะไรวะ อันนี้ผมไม่ได้สั่งเขาแถมมา แต่อันนี้ผมสั่งมา นี่นะ ดูของแถมก่อนดีกว่าวะ นี่เขายังไม่ปิดมาอะไรอย่างนี้เลยนะ ดีว่า ราคาไม่กี่บาทได้ของแถม ตัวอะไรวะ กุ้งนั่นแหละมั้ง โฟกัสดิ เอ้ย สวยสวย ของแถมมีของแถม ก็เอ้ย อันนี้ เปิด นี่ไงไปเปิดตรงนี้ ไว้ใส่ของ อันนี้ดีกว่านะนะ ของสำคัญของเรา นี่ แกะยังไงวะเนี่ย ว่าจะเก็บถุงไว้แต่ว่า โอ๊ย โอ๊ย ไอ้เหี้ย เช็ดตะขอเกี่ยว สัตว์เอ้ย แกะกันยังไงวะเนี่ย ตะขอเกี่ยว แกะไม่มีเรื่องยาแล้วเจ็บ เป็นฝอยๆ แบบนี้ ตัวละไม่กี่บาท ดีดี โอ้ยเลยกล้องอีก นี่ ก็เหยื่อ เดี๋ยวมันมีหลายขนาด เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนว่ามีขนาดใหญ่ครบไหม ขนาดใหญ่5ขนาดเล็ก5ดูดีกว่าเผื่อเขาส่งมาไม่ครบ ขนาด ใหญ่ 1ขนาดใหญ่2ขนาดใหญ่3ขนาดใหญ่4เฮ้ย มันใหญ่หมดเลยเหรอวะ เออผมลืม เอ้ย ผมลืม ผมสั่งใหญ่หมดเลย <laughs> ลืมบ้าบอ บ้าบอจริงๆ เก็บไว้นะ เก็บไว้ตก ตัวนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะ ต้องไปลองเทสเหยื่อตัวนี้ดูน่าสนใจเหยื่อตัวนี้ ไปก่อนดีกว่าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย